สวัสดีครับมื้อนี้ มื้อนี้เห็นรถผมรถไถมาเฮ็ดงาน พอดีเห็นคูโบต้าเขาไถนาอยู่ไกล เห็นกระเจ้ามานำกันหลายคน ว่าไงเป็นทีมซะไป ก็เลยขอทายเพิ่น ทางคุณก็แม่นแทรกเตอร์เฮ็ดแทรกเตอร์เฮ็ดงาน เอาเอาเอาสิพาไปเมืองวันนี้แหละครับมา เอามึงเด้อมึงเพิ่นเฮ็ดงานเด้ออ่ะอ่าอ่า สามัคคี <laughs> อ่า เออ มึงเอามึงเอาโอ้มันไถหน้าดีครับ สามัคคีกันไถมือนี้มาพอรถไถ มันไถหน้าเลยขออัดเป็นสักวัน <laughs> อัดออกลงอยู่ยูทูบ สามคันเลยพี่น้องมึงเอา ไอ้หน้าใกล้กันนะว่าที่ผมก็เลยเห็นเป็นอันนี้เลยว่าโอ้ยขอแต่ท้ายได้เด้อเว้ยนะ ว่าหลายคันเลยพี่น้อง ไอ้เจ้าไถเป็นทีมไหมครับ อันนี้ทีมหนึ่งนี่ ไถเป็นทีมมือนี่ไถเป็นทีม เนี่ยเราผมก็ฮ้อนเลยจอด จอดเล็กน้อย เฮ้ยไถตัวอ้าวคุณกับเซกเตอร์เหลืองด้วยครับ เซกเตอร์เหลือง มือนี้เฮ็ดงานโฮมกัน คุณเซกเตอร์เหลือง ปรับหน้าเซกเตอร์เหลืองจอดยึดเสียง มือนี้ผมก็เฮ็ดงานอยู่นี่ผมเฮ็ดอยู่กลางหมู่ รถน้อยมันก็เฮ็ดเอาเนี่ยมัน เฮ็ดงานแบบสามัคคี ผมมึงเอา งานแบบสามัคคีกันคู่ปตา ไอ้เจ้าเฮ็ดงานดีเลยพี่น้องไปนำกันเป็นทีม ได้น้อยได้หลายก็ปันกันเอา มาแล้ว งานเป็นทีมเฮ็ดงานเป็นทีม ไทยยากอยู่มันนั่นมันดินมันนั่นเขาเจ้าเฮ็ดหน้าปัง แต่ว่าก็ถือว่าได้ดีของเขาเจ้าอยู่เขาเจ้าไทยดี มาแล้วโอ้แลน้ำก้นกันดีครับวะ เห็นผมเห็นผมเลยอยากถ่ายซื่อหรอก มาแล้ว อันนี้สามหกว่ะ ไอ้เจ้าไปเป็นทีมนี่โอ้ได้ไถดีเลย อันนี้อันนี้สี่สิบ อันนี้สี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นสามสิบ อันนี้สามสิบ นี่สามสี่ เออ โอ้ มันไถดีครับ เกิดเป็นทีมเลย ไถแท็กทีม ไอ้อะไรก็ปั่นกันไป หากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยข้าเจ้า ช่วงนี้มันโรคโควิด แล้วสองนาทีแล้ว งานไถงานนั้นก็จะเฮ็ดไปนี่ ดีอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ด เป็นไถเป็นทีมมันมีรถไถไถเป็นทีม หากินนำกัน แต่ว่าไปจังซี่ได้ดี แล้วรถติดมันก็ดึงกันได้ซอยกันได้ นี่อันใดว่าเขาเพิ่นก็ไถคุ้มได้กลับขึ้นมาไถให้ อันใดไถพอดีเพิ่นก็มาไถ อืมอันนี้เพิ่นซ่อม นี่สองคันมาแล้ว สามหกสี่สิบ หากินจังซี่แบบ ง่ายๆ มันไถยาก แนวเฮ็ดนาปัง ไม่เอาไม่เอา เออโอ้ อ่านเขาเจ้าไถน้ำโอ้ยอมรับรถเขาเจ้าอีหลี ไถน้ำนี่ดีฮักวะ อ้าว สุดยอดสุดยอด ครับ ไอ้บอกว่าได้ยินดอกมันเสียงดัง อ้าวมันเอาเด้อ แท็กเตอร์คือติดจอดละแท็กเตอร์ งานแท็กเตอร์เหลืองเนี่ยครับ ไม่ยอมปรับหน้าเอาแท็กเตอร์เหลืองมีโอกาสมีไปทายอยู่อ้าว อ้าว มึงเอาเด้อผุนแท็กเตอร์เหลืองกำลังเฮ็ดงานอยู่พุ่นนะครับ อืม อืมมีแท็กเตอร์เหลือง อ่าอ่าแท็กเตอร์เหลืองก็เฮ็ดงานแล้ว เกตหน้าคือกันนะครับนั่น อืมผมอยู่กลาง ทางนั้นก็เป็นรถไถ โคต้าเพิ่นก็ที่แล้วล่ะฮะ แท็กเตอร์เฮ็ดงาน ไม่ได้ไปใส่ใกล้ดอก ก็อยู่บ่ไกลดอกแต่ว่าก็เหลียวเห็นอยู่ข้าง ห่างกัน งานหนึ่งอ่าแค่นี้ครับ ฝากติดตามติดชมในเด้อ แท็กเตอร์เหลืองเฮ็ดงาน ฝากติดตามติดชมกดไลค์กดกระดิ่งหยังก็ว่ากันไป แล้วแต่ผมก็มีหยังดีๆก็ติดคอยหาให้มึงนั่นละ แท็กเตอร์เหลืองเฮ็ดงานมันอยู่ไกล อ่าขอบคุณครับที่ติดตามติดชมเด้อ